สวัสดีครับพี่น้องผู้ร่วมชะตากรรมที่เคารพทุกท่าน FacebookLive ประจำวันอังคาร ที่ 19 กรกฎาคม 2559 ในวันนี้ ผมตั้งหัวข้อ ว่าคำเตือนอย่าดูถูกประชาชน ปรากฏการณ์นี้นะครับกรณี การต่อต้านการรัฐประหารในประเทศตุรกีที่ผ่านมานั้น ความจริงเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ ให้กับประเทศที่ไม่เป็นประชาธิปไตย ผมเองเห็นถ้อยคำการออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่า ได้มีการปลุกกระแสตุรกีโมเดลแต่ปลุกไม่ขึ้น เพราะว่า ภูมิรัฐศาสตร์ของประเทศไทยไม่เหมือนกับตุรกี ซึ่งเป็นการประเมินสถานการณ์ ในลักษณะของการดูถูกเพราะโดยข้อเท็จจริงนั้น ยังไม่มีใคร นะครับที่จะปลุกประชาชน ให้ลุกขึ้นมาต่อสู้และขับไล่คสช.เหมือนกับที่ประชาชนชาวตุรกีขับไล่ ผู้ก่อการรัฐประหารที่ประเทศตุรกี เพียงแต่บทเรียน ของตุรกีนะครับเพื่อที่จะกระตุกความคิดของประชาชนว่า คนตุรกีนั้นเขาหวงแหนระบอบประชาธิปไตย แม้เนี่ยนะครับ ความคิดเห็นทางการเมืองไม่ว่าฝ่ายค้านหรือรัฐบาล จะแตกต่างกัน แต่ว่าเมื่อภัยมาคุกคามระบอบประชาธิปไตยนั้น ทุกฝ่ายก็ร่วมมือ ประธานาธิบดีของตุรกีนั้น ใช้เพียงแค่ FacebookLive กล่าวเชิญชวนประชาชน ให้ออกมาต่อต้านคณะรัฐประหาร จนกระทั่งคนออกมาทั้งแผ่นดิน ร่วมกับเจ้าหน้าที่รัฐ ที่ยังอยู่ในซีกของรัฐบาลกันอยู่ นำไปสู่ชัยชนะในการปราบการก่อกบฏครั้งนี้อย่างสำเร็จลุล่วง แต่ผมเองก็แปลกใจว่าการพยายามอธิบายของตัวแทนรัฐบาล ว่ามีการปลุกกระแสตุรกีโมเดลและก็ปลุกไม่ขึ้น ผมเองก็เห็นว่า เรื่องนี้เป็นการดูถูกประชาชนกันเกินไป เพราะขณะนี้ใครยังไม่คิดที่จะขับไล่ รัฐบาลของคสช.แบบประชาชนตุรกีที่ออกมาต่อสู้กับคณะรัฐประหารที่ก่อการกบฏเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นการจะแสดงความคิดเห็นอะไรก็ตามนั้น ควรที่จะระมัดระวัง เพราะหลักใหญ่ใจความนั้น เราเองต้องการจะเดินเข้าสู่ระบอบประชาธิปไตย จะเห็นได้ชัดว่าประเทศไทยเรื่องไม่เป็นเรื่อง ยกตัวอย่างมีการฉีกรายชื่อ นะครับหน้าหน่วยเลือกตั้งเนี่ยหน้าหน่วยลงประชามติ ตอนแรกก็ระบุฝ่ายตรงกันข้ามพามาที่คนเมา จนกระทั่งตอนนี้เหลือเด็ก8 ขวบแล้ว เพราะโดยข้อเท็จจริงนั้นประชาชนคนไทย เขารอคอยวันที่ 7 สิงหา เพื่อจะบอกกับผู้มีอำนาจว่า ประชาชนคนไทยเขาคิดอะไร การพยายามสร้างเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่กันมาโดยตลอด ไม่ว่ากรณีคำว่ารัฐธรรมนูญปลอม แม้กระทั่งเนี่ยครับรูปแบบจดหมาย อ้างว่าส่งจากเขตดุสิต ผมบอกว่าจะส่งที่ไหนก็ได้ในประเทศไทยนี้ ถ้าเนื้อหาไม่ขัดมาตรา 61 วรรค 2ไม่มีลักษณะของการ บิดเบือนก้าวร้าวรุนแรงข่มขู่ปลุกระดม ใครก็สามารถที่จะสื่อสารกันได้ นายสุเทพเทือกสุบรรณและผมเนี่ยสื่อสารผ่าน Facebook Live หลายคนผ่านใช้ช่องทางโทรทัศน์และช่องทางอื่นๆการใช้ช่องทางทางกฎหมายนั้นก็เป็นวิธีการหนึ่งของการสื่อสาร แต่เรื่องนี้ทำเนี่ยนะครับพูดง่ายๆว่าสร้างสถานการณ์เกินความเป็นจริงไป ถ้าจดหมายมันผิดเนี่ยนะครับหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งเนี่ยนะครับไปลงเต็มหน้าเลย ถามว่าผิดหรือเปล่า แต่ข้อเท็จจริงที่ผมเห็น ในหน้าหนังสือพิมพ์ฉบับดังกล่าวนั้น ไม่เห็นว่าผิดมาตรา 61 วรรค 2แต่อย่างใด แต่พยายามปั่นกระแสสร้างกระแสว่าเวลานี้ มีรัฐธรรมนูญปลอม มีการบิดเบือนถามว่าบิดเบือนเรื่องอะไร ทำไมไม่มาอ่านเนี่ยนะครับว่าบิดเบือนเรื่องอะไร วาทกรรมตั้งแต่รัฐธรรมนูญฉบับปราบโกง จนกระทั่งรัฐธรรมนูญปลอมนั้น เป็นวาทกรรมเนี่ยนะครับของคนที่ต้องการให้รัฐธรรมนูญผ่าน และเสร็จแล้วก็ปฏิบัติการจิตวิทยาไปยังกลุ่มประชาชน ซึ่งเนี่ยนะครับมีพื้นที่น้อยกันอยู่แล้ว ความเห็นแตกต่างมันไม่ใช่เรื่องรัฐธรรมนูญปลอม และขณะเดียวกันนั้น มันไม่ใช่ว่าส่งจดหมายและจะกระทำความผิดแจกเอกสารและจะทำความผิดก็กกต.ก็ยังไปแจก นะครับใช้แจกหน้าห้างสรรพสินค้าบ้าง ใครก็ไปแจกได้ถ้าไม่ผิดมาตรา 61 วรรค 2ต่อมาครับ ว่าเป็นภัยกับความมั่นคงหรือเปล่า ถ้าฝ่ายรับทำอะไรก็ได้เนี่ย และฝ่ายไม่รับทำอะไรก็บอกว่าเป็นภัยต่อความมั่นคง ผมบอกเลยว่าไม่ใช่ความมั่นคงของชาติแล้ว แต่เป็นความมั่นคงของคนขาดสติเพียงแค่ไม่กี่คนเท่านั้น ผมไม่ต้องการในบรรยากาศการทำประชามตินั้น มีการยกตนข่มท่านกรณีตุรกีโมเดลว่า ปลุกขึ้นมาไม่สำเร็จข้อเท็จจริงไม่มีใครปลุกเรื่องนี้ขึ้นมา เพียงแต่ทุกคนเนี่ยนะครับที่เป็นนักประชาธิปไตย เมื่อเห็นการต่อสู้ของประชาชน ไม่ว่าจะเป็นที่ใดในโลกก็ตามนั้นเขาจะยกย่อง ในสายตาของนักประชาธิปไตย จะมีความแตกต่างกับสายตาของเผด็จการ ของเผด็จการเลยนะครับอาจจะไม่เห็นคุณูปการของตุรกี แต่ฝ่ายประชาธิปไตยนั้นเขาเห็นคุณูปการของตุรกีแต่ว่าไม่ใช่นำมาเพื่อที่จะมาปลุกประเทศไทย ให้โค่นล้มคสช.เหมือนกับตุรกี พอไม่มีก็บอกว่าไม่สำเร็จเพราะฉะนั้นผมจึงบอกว่าอย่าดูถูกประชาชน ประเด็นต่อมาครับ ยุทธศาสตร์ของชาติบ้านเมืองนั้น มันเรื่องอะไรครับที่คสช.จะออกแบบบังคับล็อกสเปคประเทศไทยสตาร์ฟไว้ถึง20 ปี เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าคสช.บอกว่าเนี่ยครับจัดให้มีการเลือกตั้งปี 60 และก็ท้ายที่สุดเขียนรัฐธรรมนูญ ที่ให้นายกเนี่ยครับคนนอกเข้ามาเป็นได้สวไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง องค์กรอิสระไม่ยึดโยงกับประชาชนสสไม่ได้สะท้อนเจตนารมณ์ของประชาชนนั้น มันยิ่งอธิบายของการสืบทอดอำนาจ เพราะฉะนั้นผมเองไม่มีทางจะเห็นด้วยว่า จะมีมนุษย์หน้าไหนยุคใด ที่จะคิดแทนคนอื่นไปถึง20 ปี และใครเนี่ยนะครับไม่ตามรอยตัวเอง ก็จะกลายเป็นปัญหาในอนาคตก็ผิดกฎหมาย ท้ายที่สุดนะมันเป็นเครื่องอธิบายกันอยู่แล้วว่าปัจจุบันประสบความสำเร็จหรือเปล่า ถ้าปัจจุบันประสบความสำเร็จคนก็อาจจะสบายใจได้ว่าอีก20 ปีจะประสบความสำเร็จนี่2 ปีนะครับยังไปไหนไม่รอดเลยได้รถไฟความเร็วสูงมา3 โลครึ่งนั่นนะ และเรื่องราวอื่นๆต่างๆมากมาย นะครับก็แก้ไขไม่สำเร็จ ผมไม่ได้ที่จะมาชวนทะเลาะอะไรกัน เพียงแต่ว่า ยุคสมัยใด สถานการณ์ใดโลกเวลานี้เปลี่ยนแปลงไปเร็วมาก เหมือนคนเนี่ยนะครับจากดูโทรทัศน์ ต่อมาเข้า YouTube ปัจจุบันเนี่ยนะครับ Facebook Live ซึ่งดูเป็นจำนวนมาก ผมเองไม่เคยเห็นปรากฏการณ์เรื่องนี้ว่า ประชาชนจะมีความตื่นตัวกันขนาดนี้ แต่ผมบอกกับพี่น้องนะครับที่ดู Facebook Live ว่า ท่านต้องช่วยผมละ วันพฤหัสเนี่ยนะครับถ้าโทรทัศน์ช่องพิษปิดตามกำหนดการนั้นท่านช่วยแชร์นะครับช่วยกดไลค์เพราะว่าจะได้ส่งให้ท่านได้ทันทีแล้วแชร์นะครับจะได้กระจายกันไปแต่ละจุด ตัวเลขคนที่ดูเป็นจำนวนมากนั้นเจ้าของเครื่องจะแลเห็นอันเป็นผลจากการแชร์ บางวันเนี่ยนะครับไปถึง 200,000 กว่าบางวันก็แสนกว่า แล้วแต่นะครับสถานการณ์กันในแต่ละเรื่องราว เพราะฉะนั้นผมขอความร่วมมือกับท่าน ถ้าถูกปิดโทรทัศน์ช่องทาง Facebook Live จะเป็นช่องทางที่สำคัญนอกจากทาง YouTube และเครื่องมือสื่อสารอย่างอื่นแล้ว ดังนั้นเนี่ยนะครับการทำหน้าที่ของประชาชนผู้รักประชาธิปไตยนั้น เรามีความจำเป็นที่ต้องยืนหยัดและเดินหน้า เพราะฉะนั้นทบทวนอีกครั้งหนึ่งว่า ปรากฏการณ์ของตุรกี การสดุดีประชาชนผู้รักประชาธิปไตยในตุรกีนั้น ไม่ใช่ว่านำพาสู่การปลุกประเทศไทยให้ลุกขึ้นมาโค่นล้มคสช.ในขณะนี้ และพอไม่มีการลุกขึ้นมาโค่นล้มท่านก็บอกว่าปลุกตุรกีโมเดลไม่สำเร็จ เป็นความเหลวไหลสิ้นดีเป็นความขาดสตินะครับและก็ไม่ควรที่คนในรัฐบาลจะแสดงความโอหังดูถูกประชาชนอย่างนี้เพราะประชาชนเขายังไม่ได้คิดอะไรเลยเพราะฉะนั้นผมเตือนอีกครั้งอย่าประเมินประชาชนต่ำและอย่าดูถูกประชาชนเกินไป วันที่ 7 สิงหาคม 2559 ผมนายจตุพร พรหมพันธุ์ จะเดินทาง ไปใช้สิทธิ์ลงประชามติไม่รับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ครับพบกับ FacebookLive ต่อในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้สวัสดีครับ